คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้เป็นภาพวงจรปิดนะฮะจับภาพเหตุการณ์นะครับเป็นวัยรุ่นที่มหาสารคามเนี่ยโดนกลุ่มวัยรุ่นต่างอำเภอครับบุกมาหาเรื่องนะครับขโมยทรัพย์สินทุบทำลายรถมอเตอร์ไซค์จนพังเสียหายนะครับไปดูภาพกันฮะ
มันมากินเถอะ ตายไปแล้วเด้อ ออกมาแล้วนะ ออกมากูยิงตายเลยเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใส่แล้วก็ไม่มีผล เป็นมันไทยเขาบอกที่มึงมีนะ เออกูได้ยินบ่ มึงว่ามันไทยเขาบ่
นะครับคุณผู้ชมครับเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะตีสองครึ่งนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับวัยรุ่นที่บุกเข้ามาทำร้ายแล้วก็ทำลายข้าวของนะครับมีรถมอเตอร์ไซค์ที่พังเสียหายนะครับในพื้นที่อำเภอชื่นชมที่จังหวัดมหาสารคาม โดยวันนี้ครับทีมข่าวลงพื้นที่นะครับพบสภาพความเสียหายครับรถมอเตอร์ไซค์ร่องรอยการเผาด้วยนะฮะกลุ่มผู้เสียหายที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยบอกว่าไม่รู้จักกับกลุ่มที่มาหาเรื่องเลยนะครับตอนนั้นก็ นั่งกินข้าวกินอะไรกันอยู่พอสักประมาณตีสองกำลังจะแยกย้ายกลับครับได้ยินเสียงวัยรุ่นนะฮะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ตีกันมาที่บริเวณหน้าพื้นที่นาครับพวกตนก็ออกไปดูกันพอพวกนั้นเห็นก็ตะโกนหาเรื่องนะครับจอดรถแล้ววิ่งเข้ามาทำร้ายครับพวกตนก็เลยวิ่งหนีฝ่ายนั้นมีการตะโกนขู่นะฮะถ้าออกมาจะยิงแล้วก็ทำลายข้าวของครับเข็นรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งน้ำเอารถบางคันไปเผาทิ้งขโมยกีตาร์ถอดท่อไอเสียนะฮะเอาเบาะรถมอเตอร์ไซค์อะไรเนี่ยเอาไปด้วยนะครับตอนนั้นโทรแจ้งตำรวจแล้วแต่พอตำรวจมาก็ไม่ทันแล้วฮะ
อืม ค่ะ
พวกผมก็นั่งกินหมูอยู่นี่นะครับ อยู่กันหกคนนี่แหละครับ เราวันนี้ <coughs> ได้ยินเสียงเขาเพิ่นเว้ากันอยู่ทางหน้านาครับ ว่าแต่มีเรื่องหยังกันครับ ว่าแต่มีหยังเจ้าของนาผู้นี้เลยอั่นสนหมู่ออกไปเบิ่งครับ เพราะอั่นออกไปฮอดหม่องนี้ครับหม่องหน้าปากทางนี่แหละครับทางทางเขา เขาขี่ไกลไปครับรอบนึง แล้วก็วนกลับมาครับ พอวนกลับมาแล้วเขาก็ถามว่าอั่น สุถาไผสุถาไผแล้วก็ลงมาเตะผู้นี้ครับ ตีผู้นี้ครับบ่เคยรู้จักกันมาเลยครับ บ่เพราะว่าหันรู้จัก หันรู้จักกับ
รู้จักโตแล้ว
เขาสิรู้จักตัวแล้วครับปั้นนี่ครับแต่วันนี้บ่รู้จักกันเลยครับ
นะครับคุณผู้ชมฮะก็คาดการณ์ว่าเป็นวัยรุ่นจากต่างอำเภอนะตอนนี้กำลังไล่ติดตามตัวนะครับ
ค่ะ